ครับผมสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูโฮโลแกรมนะครับโฮโลแกรม พี วี ซี กันน้ำนะครับผม ติดสินค้านะครับ แต่เป็นโฮโลแกรมประเภทแบบ สมมุติว่าลูกค้าทุกคนต้องการทำกันปลอมเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นพื้นผิวแบบมีลายน้ำนะครับ พื้นผิวเขาจะเป็นเป็นดวงดวงเงาเงา นะครับ นะครับ นี่ก็ทำเป็นลักษณะลายน้ำเหมือนกันเห็นไหมครับ เวลาที่เขาแปะสินค้า นะครับ ทางเรามีให้บริการนะครับสำหรับโฮโลแกรม ลายน้ำเหมาะสำหรับ งานสินค้าที่ต้องการเอ่อเอาไว้การันตีของเราเองนะครับการปลอมแปลงนะครับผม นะครับ ลอกง่ายนะครับผมด้านหลัง นะครับมาดูกัน นี่นะครับ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้เลย นะครับสำหรับโฮโลแกรมลายน้ำ นะครับ ติดติดสินค้าเราได้นะครับผม นะครับพร้อมลอกแปะ หรือมีวิธีหนึ่งนะครับ ลูกค้าไม่ชอบลายน้ำไม่ชอบลายน้ำแบบนี้ ลูกค้าจะทำ ทำแบบไหนนะครับ ดูแบบนี้ โดยการใช้ลดค่านะครับ อ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเข้มขึ้นมานะครับ ลูกค้าต้องการแบบเออเอาไว้พรางตาคนอื่นอะไรเงี้ยเป็นโลโก้บริษัทเรานะครับ มันก็จะเป็นบางๆออกมานะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ความเข้มความจาง นะครับ มองเห็นกันเนาะ อาจจะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาโลโก้เรามาจัดบางๆเหมาะสำหรับทำลายน้ำก็ทำได้เหมือนกันนะครับ หลายวิธีสำหรับทำกันปลอมต่างๆนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโฮโลแกรม ลายน้ำและก็ โฮโลแกรมกันปลอมนะครับผม ขอบคุณครับ